สวัสดีครับอ้ายวันนี้อยู่กับอาตุงมาคัดนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น 4-1 Free Fire เราก็มาโดดวงฟ้าก่อนนะครับ ดูจาก minimap เนาะมินิมอลโอ้โหนั่นแหละ minimap นะครับ ดูจากวงฟ้านะครับ คนก็ไม่ค่อยจะเยอะเท่าไหร่นะ ก็เลยลงมาตรงนี้นะครับ
ตรงนี้คนเยอะ ตื่นตัวไว้
คนเยอะมาซ่าน 3-4 ตัวเองกลัวอะไรวะ ลงมาได้ปืน MP5 แล้วก็ดักประตูนะครับนะ ก็เป็นเหลี่ยมดักก็มีคนวิ่งมา ก็โดนไปหนึ่งโบะนะฮะ อย่าประมาท เอาไปบอกผิดก่อน ก็ยังไม่ชินโทรศัพท์เหมือนเดิมนะครับไปโทรศัพท์ใหม่มาอะไรอย่างนี้ หลังจากที่เราเก็บศัตรูได้ตัวแรกแล้วก็ฟาร์มตามอัธยาศัยนะครับนะ ก็ฟาร์มเรื่อยๆนะครับ ฟาร์มจน full นะครับ จนมาเจอคน ซึ่งเราก็ได้โอกาสที่จะลอง snipe วาวไปหนึ่ง วาวไป2เม็ด วาวไปอีกไหม3เม็ด โอ้โห วาวทุกดอกนะครับ รู้สึกมันจะใช่ไงไม่รู้ผมลากมาสุดแล้วนะ ลากมาแบบสุดละ ก็ยิงไม่โดนฮะเม็ดนี้ก็ให้ไปที่หัวนะครับนะ แล้วตอนนี้ผมก็ได้ยินเสียงแปลกๆข้างๆตัวนะครับ ซึ่งเหมือนจะมีคนเข้ามาโถมเรานะ ตอนนี้ นั่นไง มันกระโดดเข้ามาในบ้านแล้ว ขอปิดได้บอกก่อน เหมือนเดิมนะครับนะ ต้องปลอดภัยไว้ก่อนอะไรอย่างนี้ หลังจากที่เรากระโดดลงมาจากบ้านแล้วเนี่ย ก็เจอ บุคคลปริศนาหนึ่งคนนะครับ แล้วก็เปิดโคโน่สวนเลยทีนี้ แล้วก็รอเล่นเชิงกับเขานะ ก็ นิดนึงก็ต้องมีเชิง มีชั้นมีเชิงอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ดักเหลี่ยมเขานะครับ ก็พยายามหัดเล่น เพราะว่า ไม่ค่อยชินโทรศัพท์ยังไงไม่รู้อะ เครื่องมันเล็กๆยังไงไม่รู้นะครับนะ เพราะว่า ก่อนที่จะย้ายมาค่ายเนี้ย ผมก็ ใช้โทรศัพท์ที่มันกระตุกกระตุกนะครับ เอาไปทำคลิปอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ยังไม่ค่อยจะชินเท่าไหร่ตอนนี้ เครื่องมันเล็กแต่แม่งโคตรแจ๋วบอกเลย วิ่งอย่างนี้ก็จัดให้สัก1เม็ดนะ ก็ยังดีที่ยังโดนนะ 1 2 3 ซะเลยประเด็นเมื่อกี้ นะ ก็วิ่ง ไอ้นี่วิ่งหนีอะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็เอาไปเต็มหงีบ เต็มคำ เต็มคาราเบล ก็ผมก็พยายามสับสนายนะแบบ เอ๊ะ มันก็ยังติดติดขัดขัดไม่เหมือนเครื่องเก่าอะไรอย่างนี้ ก็อยากเล่นลองซองควงอะไรอย่างนี้ กระสุนก็มีแค่เนี้ย 11 นัด โอ้ย ตายห่าแล้วยิงไปยังไงก็ไม่ตายนะ ก็พยายามจะเปลี่ยนปืนยิงนั่นแหละ ก็มีตัวโถมเข้ามาอีก นะ มันก็วิ่งเปลี่ยนเหลี่ยมไปเรื่อยๆนะครับ ก็ตามสไตล์ครับ ก็รู้ตัวแล้วว่าจะโดนลุม ก็ยิงอัดกำแพงไปหนึ่งทีนะ ก็พยายามวิ่งอยู่ ตอนนี้ก็รอโคโน่เดียวนะครับ โคโน่เรากำลัง cooldown อยู่ ตอนนี้มีตัวเข้าหลังมาละ ขอโคโน่เปิดโคโน่ปุ๊บ เนี่ย จริงๆอ่ะ อยากจะปาดหัวมากเลย แต่มันปาดไม่ได้นะ แล้วก็วิ่งมาเนี่ย วิ่งช้าแล้วก็โดนนะ ก็ตุยเย่นะครับ ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้ว เพราะว่าผมไม่ได้ซีแรงนะครับ แค่ว่าเอาเล่นขำๆสนุกๆอะไรอย่างนี้นะ แล้วเราก็มาตอนเกมที่2นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าผมมืออะไรอยู่นะครับ ก็มาลงข้างต้นไม้ ก็แบบนั่นแหละ ก็วิ่ง แล่นอย่างเดียวนะครับ บ้านไหนก็มีตัวจองนะครับ รู้สึกว่าโดนสะกิดมาจากข้างหลังแล้วก็เก็บหมวกเก็บอะไรไปก่อน กะจะขี่รถกันกระสุนหนีไปซะหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่พ้นนะครับ ลูกปืนมันคมอะนะ ก็ร่วง เยี่ยธรรมดา มีปืนก็ยิงไปพ่อหนุ่มอย่าให้เรามีปืนบ้างละกัน ก็มาตอนเกมที่3ครับ ผมก็มาลงที่เมืองพิกนะครับ เมืองพิกมันก็อัปเดตไปเยอะแยะแล้วนะ ก็เป็นอะไรก็ไม่รู้นะ เวลาเราอัดจอใช่ไหม แล้วเราก็มาเล่น มันเล่นไม่ออกเว้ย ผมก็ไม่รู้มันเป็นอะไรนะครับ ลงมาอันดับแรกผมเจอลูกซองก่อน จากนั้นหยิบวิ่งเข้าบ้าน ก็เหมือนเดิมครับ ฟาร์มตามอัธยาศัยนะ ก็ฟาร์มกระสุนหมวกเมือกอะไรเก็บให้หมดนะครับ เอาให้แบบบ้านสะอาดบ้านที่มันกวาดมาแล้วอะไรงี้นะครับ จากนั้นก็รู้สึกเปรี้ยวตีนยังไงไม่รู้ก็เดินวิ่งไปหาเขานะครับ วิ่งไปหาตีนนะฮะ กะจะเข้าไปเล่นๆนะครับ โอ้อยู่หน้านี่กะจะยิงหัวแหมไม่ก็โดนตูดเขาหน่อยนะ หัวไหล่ตูด เปิดโคโน่ใส่ยิงก็ไม่ยิงไม่โดน โดนเขาปาดหัวอีกต่างหากกู เห็นไหมหมวกแตกดีนะ เราเป็นลูกซองไม่งั้นนี่เราล่วงนะครับ ติดเล่นไปนิดนึง เนี่ยจังหวะเนี่ยผมก็ไม่รู้ทำไมกูไม่วิ่งออกนะครับ ตั้งไอ้วอลปิดไว้อย่างเงี้ย ก็ เสียเวลาชีวิตนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนจบดีกว่า ก็เปิดไอ้วอลมาไม่ถึงวินะ หัวก็หลุดไปแล้วนะครับ หัวกระจายแค่นั้นแหละ แตกเบลอแตกเบลอเลย แค่โดนดักอยู่ตรงนั้นนะมันก็เสียเวลาประมาณ2นาทีได้ ไอ้วอลแข็ง ไป ตอนนี้เราก็มาตอนเกมที่4นะครับ ก็เหมือนจะมีทรงนี่มันแบบโอ้ยเหมือนจะเล่นดีขึ้นอะไรนี้ แต่ก็ไม่ใช่นะ ก็ฟังเสียงเท้าอะไรไปรู้สึกเฮ้ยมีตีนมาก็วิ่ง วิ่งก่อนอะไรอย่างนี้ มาปุ๊บตาม 1 2 3ตั้งไอ้วออะไรอย่างนี้ เปิดโคโน่สวนเลยฮะ ก็ล่วงไปนะครับ เหมือนจะมีทรงเหมือนจะดีนะ แต่ก็ไม่ดีเท่าไหร่ตามเกมนะครับ
เล่น
ก็เหมือนอะไรแวบๆผ่านไปวะ ผมก็ไม่รู้มันเป็นโรงไหนนะ ที่แรกก็ไม่เห็นว่ามันอยู่บนหลังคาไป ก็วนหาดูได้ยินเสียงมันชักปืนหนีแบตก็จะหมด นะ ก็ได้ยินเสียงมันชักปืนอยู่นะครับ ก็เห็นอะไรแวบๆก็เปิดไปนะครับ ก็ตั้งไอ้วอ ก็บางทีมันก็ติด ไอ้วอแม่งเหมือนดีเลย์อะ ติดมั่งไม่ติดมั่งเลย แม่งก็ประมาณนั้นแหละ มันก็อยู่บนหลังคา ก็เล่นกันนิดนึง ก็ดูเอา
ใช่ครับ เราก็เปลี่ยนมุมมาเล่นตรงนี้นะครับ แล้วก็ได้ยินเสียงตีนนะ แล้วเราก็วิ่งหนีไปก่อน เหมือนมันจะเอาเพื่อนมาด้วยนะครับ เราก็เปลี่ยนเป็นสกาก่อนนะครับ เพื่อที่จะเล่นไอ เขาเรียกว่าเล่นระยะไกลอะนะ เราก็วิ่งขึ้นบ้านแอลนะครับ ก็ไปดูว่ามันอยู่บนหลังคาอยู่ไหม ซึ่งมันก็กำลังอยู่ เรากำลังจะเปิดก็ได้ยินเสียงตีนมาอีกนะครับ อันนี้ก็พุ่งมาแต่ไหนก็แต่ไรก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็ม้วนโชว์เป็นหนึ่งที จากนั้นเราก็เปิดปั้งมาแตก ปุ๊กแค่นั้นแหละ เราก็ฟาร์มของไปก่อนนะครับ ระหว่างปั๊มยาก็ฟาร์มของก็ไม่รีแม็กนะ ก็ไว้อย่างนี้แหละ นะครับ ก็อัพคงอัพสกงอัพ skill อัพอะไรเขาเรียกอัพชิปเหรอ นั่นแหละ แล้วก็อัพชิปอัพของอะไรไปนะ ก็มาหัดเล่นได้ก็นานอยู่พอสมควรนะครับ ก็อยากจะเล่นให้มันชินมือนะ แล้วก็ตอนนี้มีคนขับรถหนีละ มีคนนึงไปเรียบร้อยครับ ไปสู่ขอบฟ้าแล้ว หมด เขาเรียกว่าหมด ไม่เหลือ หายไปในกลีบเมฆ หลังจากที่เราวิ่งเล่นมาได้สักพักหนึ่งเนี่ย เราก็โดดขึ้นห่วงยางเพื่อที่จะดีดไปนะครับ ใช้เครื่องดีดนะครับ ดีดไปอีกที่หนึ่งนะครับ หลังจากที่ดีดเนี่ยผมก็ลืมเปลี่ยนเว้ย ลืมเปลี่ยนปืนใส่เป็นลูกซองปุ๊บ โดนเปิดมาก็ซองล้านเมตรไปหนึ่งทีนะครับ ยิงไม่โดนก็ตายนะครับ โดนซ้าย เอ้ย โดนขวาเข้านะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์ให้ผมด้วยนะครับ ก็ไม่รู้จะเอาอะไรลงละ ก็ลงประมาณนี้ไปก่อนขอบ